สวัสดี FC ครับ อันเนี้ยมาญี่ปุ่น อันเนี้ย สวยนะ สวยมาก อันเนี้ยผมเข้าใจนะ ว่าหลายคนอ่ะก็จะเรียกเป็นกอซิลล่า มันก็คือก๊อตแหละ แต่ว่าผมให้มันว่าเป็นก๊อต ไม่สุดของผมอะไม่สุดของผม เพราะอะไร เห็นขีดปะ เห็นขีดปะ เห็นรูปใบปะ สามเหลี่ยมเหมือนฟิซูไหม แต่ผมอะ ซื้อ เพราะ texture ความละเอียดความเม็ดของมัน เนี่ย ซื้อเพราะความละเอียดของมัน ตอนเด็กๆอ่ะเป็นจุดเหมือนกันนะ นี่เห็นไหมจุด จุดแล้วมาขึ้นขีดตอนโต เนี่ย อันนี้ คือแบบ มันก้ำกึ่งมากอ่ะ มันก้ำกึ่งมากอ่ะ นี่เห็นป่ะใบสามเหลี่ยมกว้าง ใบสามเหลี่ยม เนี่ย คือถ้ามันละเอียดน้อยกว่านี้นิดนึงนะ ตีกิโกโบตันเลย แต่เนี้ยมันได้ก๊อตมาเยอะมันได้ความละเอียดของก๊อตมาเยอะ ผมยอมซื้อ ผมยอมซื้อเพื่อจะเอา texture ความละเอียด ของมัน นี่เห็นปะ ดู เห็นเงาปะ เห็นเงาปะ เนี่ย เงาดูแล้วมันเป็นเงาของกิโกโบตันฟิซูใบใหญ่ เห็นปะ เนี่ย เกือบจะก๊อตแต่สวยมาก ผมซื้อที่ความเป็น texture คนอื่นอะตีก๊อตหมดแหละ แต่สำหรับผมอะผมเรียกว่าอีกนิดเดียวก๊อตเลย แต่ผมยอม ต้องยอมจ่ายแพงเพราะว่าผมจะซื้อเม็ดละเอียดของมัน เนี่ย เหมือนฟิซูไหม เห็นไหม ดูเห็นป่ะ แต่ว่ามันได้ขนาดมาแล้วมันก็ได้ texture ความละเอียดแล้วสีมันเข้มมากเลย เห็นป่ะเล็กๆอ่ะมีจุดบ้าง มีจุดบ้าง แต่ดู ถ้าเห็นใบเลี้ยงอ่ะผมเป็นคนดูไม้ที่ใบเลี้ยง ใบเลี้ยงมันสามเหลี่ยมกว้างมาตั้งแต่เด็กสามเหลี่ยมกว้างสั้นมาตั้งแต่เด็กมันไม่ยาวโฉงฉาง เนี่ยแค่เห็นผมก็รู้แล้วแบบเนี้ย แม่งเกือบจะก๊อตมากๆเลย คนอื่นอะตีก๊อตทั้งหมดแหละยังไงก็ก๊อต แต่ผมรู้ว่าเวลาผมทำลูกไม้ แบบเนี้ยสวยนะผมจะต้องเจอกับอะไรเจอกับ ไม้ที่หลุดเป็นกิโกโบตันเยอะมาก แต่ผมจะต้องลองดูว่า ผสมกับพวก super god แล้วมันจะเป็นยังไง แล้วให้ดู ก๊อต อันนี้เป็นไม้ที่ผมเพาะเอง ทำจากแม่ไม้ ก็อดซิลล่ายุคแรกๆของญี่ปุ่นที่เป็นสามเหลี่ยม ใบเล็กด้วยแต่มันเป็นจุด ไม่ได้เป็นขีดแบบนี้นะไม่ได้เป็นขีดเหมือนเงาฟิตมันคล้ายฟิตซูแหละแต่มันเป็นจุด เห็นปะ ถ้าเห็น super god แล้วปุ๊บอะรู้เลย ว่า มันจะต่างกันมากเลย กับที่แบบไอเนี่ยดูความละเอียด เห็นปะ มีเงาฟิตซูไหม เนี่ยรุ่นเดียวกัน เนี่ยรุ่นเดียวกัน อันนี้ตัวหลุด ละเอียดน้อย ดูเห็นปะ ไม่ได้ผมไม่ได้ยกไม้ตัวเองว่าแบบไอ้นี่นะ แต่ผมเริ่มต้นด้วยการที่ผมคัดไม้ ซื้อไม้เข้ามาทำ ผมบอกแล้วว่า ก็อดซิลล่าไม้ต่อหรือไม้กราฟอ่ะผมอยู่ในยุคที่ลูกผสมก็อดซิลล่าเหมือนก๊อตอ่ะเป็นไม้กราฟมหาศาลมากเลย ราคามีตั้งแต่ราคาผมอยู่ในจุดที่มันถูกสุดแล้วผมจะมีเยอะขนาดไหนก็ได้แต่ทำไมผมเลือกที่จะไม่มี ผมเลือกที่จะยอมมีน้อยๆแต่ขอสวยจริงๆที่เกรดมันถึง ในสายของผมจริงๆอ่ะที่ผมชอบจริงๆแล้วค่อยๆทำ ถ้าผมทำจากพวกไม้กราฟที่เป็นลูกผสมแบบนั้นอ่ะ ผมมีเป็นหมื่นเป็นแสนต้นเลยแต่สายผมจะไม่ได้ ต้องเข้าใจนะว่า ผมอยู่ในจุดที่ผมสามารถ ผมมีทุนผมอยู่ในจุดที่ผมจะหาไม้กราฟหน้าเหมือน แบบนั้นได้มหาศาลแล้วทำลูกได้มหาศาลแต่ทำไมผมเลือกที่จะไม่มี เลือกที่จะมีน้อย เพราะผมต้องการสายที่มันโอเคในแบบมาตรฐานของผมผมเคยขายลูกค้าไปอ่ะแม่งเลี้ยงโตขนาดไหนก็ไม่เป็นขีดแบบนี้นะ ไม่เป็นแพทเทิร์นแบบนี้นะ เราต้องเข้าใจไม้ก่อนนะคือถ้าคน ไม่ได้เห็นไม้เยอะหรือไม่ได้เปิดใจ จากที่ตัวเองหาไม่มีแล้วพยายามจะให้มีก๊อต ต้องบอกก่อนนะว่าบางคน พยายามจะให้ไม้ตัวเองเป็นก๊อต อันนี้ที่ผมพูดผมอาจจะใช้มาตรฐานตัวเองพูดนิดนึงเพราะผมว่าผมทำไม้อาริโออะสุด ผมพูดแล้วอาจจะไม่ถูกหูบางคนหรือแบบอะไรก็แล้วแต่ละ แต่ผมพูดจริง อันนี้ผมเลี้ยงแห้ง ผมเลี้ยงแบบไอ้นี่ อ่ะ ต้องบอกก่อนว่าเนี้ย Super God อันชุดเนี้ยเป็นไม้กราฟยุคแรกของญี่ปุ่น ที่เขาอาจจะพัฒนาหรือแบบคัด ทำขึ้นมาแล้วคัด ตัวสวยอะ่ะ แล้วผมเอามาเรียกเองว่าเป็น Super God เพราะว่า ไม้มันขึ้นไปอีก step หนึ่ง คือความหนาของใบดูความหนา ของใบ แล้วมันใหญ่ เห็นไหมว่ามันเป็นจุดมันไม่ได้เป็นขีดนะ เห็นไหมว่ามันเป็นจุดมันไม่ได้เป็นขีดนะ เพราะว่าที่ผม แยกสายไม้ออกผมเห็นพัฒนาการก็อดซิลล่าตั้งแต่ยุคแรกๆของญี่ปุ่นแล้ว ผมก็เลยพอเวลาผมดูรูปเยอะๆไม้ผ่านมือในแต่ละปีอ่ะผมก็จะมาเรียบเรียง ประมาณการแล้วก็ เขาเรียกว่าจัดการโครงสร้างของไม้ในแต่ละยุคเอง เห็นปะ แล้วที่ผมเรียก Super God เพราะว่า ก็อดซิลล่ายุคแรกๆของญี่ปุ่นอ่ะใบมันบาง แบบนี้อันเนี้ยทำจากก็อดซิลล่ายุคแรกๆญี่ปุ่นใบมันจะเล็กสามเหลี่ยมเหมือนฟิตซูแต่มันจะเป็นจุด เขาใช้ตัวนี้พัฒนาขึ้นมาที่ผมอ่ะเอามาเรียกเองนะว่าเป็น Super God เพราะดูความหนาของหัวใบ แล้วดูหูดข้างหลังใบเห็นปะ ดูอันนี้ไม้มันอาจจะโทรมนะเพราะผมเลี้ยงไม่ให้มันโตมันโตเท่านี้ แทบจะ 3-4 ปีอะแทบจะขยับมันนิดเดียว ผมปีหนึ่งผมรดน้ำชุ่ม3 ครั้งเองมั้ง ผมจะให้มันอยู่กับผมนานที่สุด เพื่อเอาดอกปีนี้แม่ง ปีนี้ได้ดอกมาดอกหนึ่งแต่เกรด Super God แบบเนี้ย บอกก่อนนะว่าเกรด Super God แบบเนี้ยผสมติดยากออกดอก5 ดอกติด2 ดอก3 ดอกแล้วดอกหนึ่งอะ10 เมล็ด5 เมล็ด3 เมล็ด2 เมล็ดก็มี เดี๋ยวให้ดูลูกไม้ญี่ปุ่นจาก Super God ชุดแรก ที่ผมได้มา ดูนะว่ามันเหมือนกันไหม อันนี้ได้มาตอนเป็นไม้ ขนาดนี้จาก ญี่ปุ่นแล้วเลี้ยงมา4 ปี เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันเหมือนฟิซูแต่ว่าที่เขาแยกเป็นกอซิล่าเพราะอะไร นี่เห็นไหม นี่ลูก Super God นะ อันนี้เป็นไม้ญี่ปุ่นที่ได้มาตอนมันไม่ใหญ่ เห็นป่าวว่ามันเป็นจุด มันไม่ได้เป็นขีดนะ อาจจะมีร่องวีเป็นเงาแบบฟิตซูบ้างฟิตซูใบใหญ่ เนี่ยเห็นป่ะเป็นร่องวีแนวพื้นฐานของฟิตซูใบใหญ่สายธรรมชาติ เนี่ย เห็นป่ะมันเป็นจุดคล้ายๆฟิตซูแรกๆที่มันอยู่ในเขตแบบ ฟิตซูป่าที่มันเป็นตัวใบใหญ่อะ สายทางเม็กซิโกไม่ใช่สายทางอาริโซนานะ ต้องแบบนี้ด้วยเพราะผมเลี้ยงอาริโอมานานผมเห็นไม้ป่าแต่ละชุดแต่ละแหล่ง โคแบบมันก็จะไม่เหมือนกันญี่ปุ่นเขาคัดหน้าไม้จากไม้ธรรมชาติ ดูความหนาของใบเห็นปะ มันหนานะ นี่เห็นปะ มันไม่ได้เป็นเงาแบบแต่ต้องบอกก่อนว่าพอเวลาเป็น Super God ความละเอียดมันจะน้อยแต่ว่าความ texture นี่มันจะใหญ่ เนี่ยคือไม้มาเล็ดจากญี่ปุ่นเด็กๆอ่ะ ดู เห็นปะมันจะเหมือนหลังก็อดซิลล่า ในหนังเห็นปะ ดู ถ้าเป็น Super God แล้วลูกไม้บางทีลูกไม้มันจะไม่ได้เป็นตัวละเอียดแบบเนี้ย ที่ผมทำจากก็อดซิลล่าสายเดิมของญี่ปุ่นที่เป็นตัวใบบางใบเล็ก ใบบางใบละเอียด แต่พอเราผสม Super God บางทีมันก็มีหลุดออกมาแบบใบหนาๆบ้าง เนี่ย แล้วตอนเด็กๆอ่ะ ใบมันไม่ได้เป็นสามเหลี่ยมสั้นนะ คือใบมันจะโฉงฉางเพราะไม้ฟอร์มมันใหญ่นี่ขนาดต้น ใหญ่ๆนะ ผมเลี้ยงอัน เนี่ย ดู เวลาเป็น Super God แบบ ก็อดซิลล่าเห็นปะ ดูความหนาของใบก็ต่างกันแล้ว เวลาออก Super God มันจะออกน้อย แต่ดู Super God เห็นปะ ดู มันจะไม่ค่อยได้ความละเอียด มันขึ้นอยู่กับ จริงๆอ่ะการเรียกกอซิลล่าไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกหรอก แต่ผมเวลาผมพูดอ่ะผมใช้มาตรฐานของตัวเองวัด ไม่ได้ว่าผมแบบ จะไป อะไรกับใครนะแต่ผมพูดจากมาตรฐานเพราะว่ามาตรฐานผมเป็นแบบเนี้ยผมก็จะเป็นแบบเนี้ย ส่วนมาตรฐานของแต่ละคนไม่เหมือนกันเราก็จะไม่ค่อย ก็แล้วแต่คนครับ สีดอกมันจะเข้มมากครับ ที่ออกกอซิลล่าเยอะๆสีมันจะเป็น ชมพูเข้มบานเย็นอ่ะ มันจะไม่ได้ชมพูอ่อน ถ้าสีชมพูอ่อนอ่ะนั่นสันนิษฐานไว้เลยว่าติดฟิตซูเยอะ ต่อให้คุณต้นใหญ่ขนาดไหนก็ตามสีมันจะเป็นชมพูอ่อน ถ้าเป็นก็อดซิลล่าสายดีๆนะส่วนใหญ่แล้วสีชมพูเข้มแป๊บเลยครับชมพูบานเย็นแบบในรูปโปรไฟล์ของเพจเนี่ย MR.BASO แฟนคลับเนี่ย การที่ใบเลี้ยงของอาริโอแห้งเกิดจากอะไรต้องถามว่าต้นขนาดไหนครับ เพราะโดยปกติแล้วต้องเข้าใจว่า ใบเก่าๆอ่ะ มันอยู่ใน มันอายุมันนานอายุมันเยอะมากครับ มันจะต้องมีใบเสียบ้างเป็นธรรมดาครับบางทีความชื้นไม่ถึง ความชื้นในอากาศน้อยไปใบมันก็จะแห้งได้เป็นธรรมดาเพราะใบมันอายุเยอะอะ ผมไม่ซีเรียสนะ บางทีแบบใบชั้นกลางอะ ไม่แห้งแห้งเลยด้วย อย่าไป ตัดแคะแงะแกะมันเด็ดขาดนะ เพราะว่าผมเห็นคนทำแล้วนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของการตาย ต้นเล็กถ้าใบแห้งก็แปลว่าความชื้นไม่ถึงครับ ความชื้นในอากาศไม่ถึงอากาศร้อนเกินไป พอเวลาต้องเข้าใจว่าเวลาอากาศร้อนอ่ะแปลว่าความร้อนมันไล่ความชื้นออก คอลิ พี่วัดต้องบอกก่อนว่าผมมันไม่ได้ทำสายคอลิมานานแล้ว ไม้ที่บ้านอ่ะก็จะเป็น คอลิก๊อตคูณคอลิก๊อตแล้วออกฟอร์มคอลิ มันจะมีออกฟอร์มคอลิ ส่วนหนึ่ง 20% หรือ 20-30% แล้วออกตรงกลางส่วนหนึ่งแล้วก็ออกไปทางก๊อตส่วนหนึ่งแล้วแต่ว่าชุดพ่อถ้าพ่อแม่เป็นคอลิก๊อตคูณคอลิก๊อตเนี่ยมันจะออกตรงกลางเยอะมันจะออกไปทางก๊อต แค่ประมาณ 10% แต่ถ้าเป็นคอลิ ก๊อต คูณกับ ก็อดซิลล่าอันเนี้ย ผิวใบมาเป็นก็อดซิลล่าหมดเลยผิวมาเป็นสีเขียวเข้มแบบเนี้ย แต่ไม่ยับยับบ้างไม่ยับบ้างแล้วก็ออกหูดแบบ แต่ต้องบอกก่อนว่าพ่อแม่ผมสุดมากเลยนะสุดจริง นี่ ให้ดู อันนี้คือก็อดซิลล่าตัวหลุดฟอร์มนะ เป็นก๊อตจริงๆเลยแต่หลุดออกมา เนี่ยปะดูสีเขียว แล้วมัน เนี่ยอย่างที่บอกโรงเนี้ยความชื้นมันเยอะมากเห็นป่ะไม้แม่งกลาง ใบกลางตัว เนี่ย แล้วดู เห็นปะ อย่างที่ผมเคยบอกไป ต่อให้มันมีร่องแบบเนี้ยก็ตามนะแต่มันจะไม่มีเป็นขีดนะมันจะไม่ได้เป็นขีดแบบฟิซูนะ โอ้โหตัวนี้อายุต้องมี6 ปีอะครับเนี่ยมันเข้มมาตั้งแต่เด็กเลยเห็นปะแล้วเรียบแม่งเรียบเลย แล้วมันมาออกฟอร์ม มันมาขึ้นฟอร์มเนี้ยดูขนาดไม้ มันมีเขาเรียกว่า มันมีตัว V ข้างๆนี้ใช่ไหมเนี่ยเห็นป่ะ V ดูตรงไหนถึงจะชัดอ่ะ เนี่ยเห็นป่ะ V แนวคล้ายๆฟิตซูบางต้นแต่สังเกตแบบว่ามันเป็นจุด เนี่ยเห็นป่ะมันเป็นจุด ถ้าติดฟิตซูเยอะๆหรือลูกผสมที่ ลูกผสม ก๊อตมามันจะเป็นขีดกลาง มันจะเป็น V แล้วก็มีขีดกลางเยอะ แล้วดูก็อดซิลล่าตัวหลุดอีกตัวหนึ่ง แบบนี้แดดประมาณไหนแดดทั้งวันครับมันอยู่ที่ความชื้นมากกว่า เนี่ยคือตัวหลุด เนี่ยคือก็อดซิลล่า ตัวหลุดที่เหลือไว้10 ปีกลายเป็นฟิตซูยักษ์ เนี่ยเห็นปะ มันจะไม่ออกขีดนะ แล้วดูที่ออกดอกมันเป็นจุดนะเห็นปะ เนี่ยเห็นปะดูต้นบัลเริ่มเลยเห็นปะนี่ อันนี้คือตัวหลุด ยืดแบบนี้ปรับฟอร์มได้ปรับไม่ยากเลย เลี้ยง โรงที่มีมุ้งเยอะๆ แค่นั้นแหละ แล้วคืออากาศปกติเลย พอดีโรงเนี้ยความชื้นอ่ะใต้โต๊ะอ่ะแค่เอามือขุดดินอ่ะน้ำ ขึ้นมาเลยพื้นเป็นตะไคร่ตลอด24 ชั่วโมงเพราะรางน้ำมัน ซึมดินทั่วแบบนั้น ยืดแบบนี้ปรับฟอร์มไม่ยาก เนี่ยเห็นปะดูตอนเด็กไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ เนี่ย เห็นแท็กอะไรไหม นี่ลวดสีแดง ผสมกับฟิตซูด่างลายโคตรเทพไม้กราฟที่ผมเคยโชว์อยู่ ขนาด12 เซน กระถางผมอยู่ที่5 นิ้วกว่า เนี่ย แต่ตอนปลูกอ่ะมันน่าจะเหลือขอบอย่างที่บอกเนี่ยไม้ปลูกมาแล้วปีหนึ่ง ประมาณ8 เดือน อย่างที่บอก เวลาปลูกไม้อ่ะ ให้มันเหลือ1 ข้อนิ้ว จากขอบใบ พอเวลาโตอ่ะปีหนึ่งปีครึ่งอ่ะมันก็จะอยู่แบบนี้แล้วเราจะอั้นไม้เลย เราจะอั้นไม้เลย เพราะไม้ไซส์โตแล้วอ่ะเราจะไม่ให้มันโตแล้ว เราจะให้มันโตไปเรื่อยๆช้าๆโตช้าที่สุด ฟอร์มดีที่สุดแน่นที่สุดอย่าให้มันโตไวที่สุดครับเพราะไม้มันถึงจุดหนึ่งที่แบบการโตไวที่สุดคือข้อเสียของการเลี้ยงไม้นะไม้เพราะว่าเวลาไม้มันโตถึงจุดหนึ่งแล้วอะแล้วเรายังเลี้ยงให้มันโตไวที่สุดอยู่อะมันจะกลายเป็นเสียฟอร์ม แล้วฟอร์มมันจะไม่สวย เนี่ย ยืด เพราะโรงเรือนความชื้นเยอะ ผมก็จะเลี้ยงมันอันแบบนี้เลย จนกว่าจะเห็นว่ามันยังโตมันยังพยายามที่จะโตอยู่ มันก็จะออกสูง เราก็จะขยายกระถาง เนี่ยเห็นป่ะกระถางคนละไซส์นะ ก็จะขยับเป็นไซส์นี้ แต่ดูความสูงนะเห็นป่ะเท่ากัน แต่ปากกระถางกว้างขึ้น ให้มันขยายฟอร์มขึ้นก็อดซิลล่าดูที่สีเข้ม ดูความละเอียด ของใบ เป็นหลัก แล้วก็ก็อดซิลล่ามันต้องใบ ยาวๆชงชางชงชางนิดนึง แล้วก็ถ้าดูไม่ออก ก็ซื้อไม้ที่ไหน ขอดูแม่ไม้เขาที่นั่นเลยครับ จบ เพราะว่าเราจะเห็นหน้าพ่อแม่ไม้ ใครขายลูกก๊อตอะขอดูพ่อแม่เลยครับ จบเลย เราก็จะเห็นว่าเขาเป็นก๊อตจริงหรือเปล่า เป็นก๊อตแบบไหนก๊อตเกรดไหนก๊อตหรือเปล่า หรือฟิตซูใบใหญ่หรือกิโกโบตัน แค่นั้นแหละ แต่ที่ขายส่วนใหญ่เขาอาจจะไปรับมา หรือว่าไปไม้นำเข้ามา อันนี้เราก็ต้องดูย้อนกลับมาดูที่คุณภาพไม้ เวลาผมไลฟ์สดทุกครั้งสังเกตหน้าไม้ pattern ก็อดซิลล่าเท่าที่ผมเห็นผ่านตา หรือที่ผมคัดลูกไม้ของไต้หวันหรือญี่ปุ่นอะ ยังไงก็ตามคือสีมันต้องเข้มกิโกโบตัน ดูตอนไหนครับ ก็กิโกโบตันมันก็คือเกือบจะก๊อตอะ มันก็คือฟิตซูตัวใบใหญ่ หรือเกือบจะก๊อตอะครับ แล้วที่มีแนวกลาง มีปุยตรงกลางอะอย่างที่ผมสอนอย่างที่ผมบอกสำหรับผมอะคือ ก๊อตบางต้นอะมันก็ติดกิโกคือเกรดมันก็เกือบจะก๊อตบางที เอายังไง มันผมว่าอันนี้มันสอนกันยากอะมันต้องเห็นไม้บ่อยๆ บางทีผมก็ซื้อเกือบจะก๊อตมาทำแต่ว่าผมผสมก๊อตแล้วผมก็คัดหน้าไม้ ผมซื้อ texture ไม้ ความละเอียด มันต้องเห็นบ่อยๆอ่ะดูรูปเยอะๆใน Facebook ดูรูปเยอะๆในกลุ่ม Alio Thailand หรือว่าแบบเนี้ยครับ เห็นใครโพสต์แล้วแบบว่า เป็นก๊อตอ่ะ เหมือนก๊อตที่เราคิดว่า เราจัดเกรดไม้อ่ะเราพอเราเห็นรูป บ่อยๆเงี้ย ผมเป็นคนดูรูปเยอะ หาดูตั้งแต่สมัย ไหนแล้วมันก็คือเหมือนการได้ผ่านตา ดูเยอะๆ แล้วเอารูปทั้งหมดอะ มาไล่ความสวยนั่นแหละ แล้วเราก็จะจัดเกรดไม้เป็นครับ ถ้าเราไล่ความสวยไม่ได้อะ เอาตัวเราเป็นหลักคิดว่าไหนอะคือก๊อตมันก็คือคิดถึงก็อดซิลล่าหนังญี่ปุ่นอะ เห็นผิวหนัง เขาเรียกว่าอะไรอะผิวมันอะแบบนั้นเลยนั่นแหละคือก็อดซิลล่า คือตามชื่อมันเลยครับ นึกถึงหนังก็อดซิลล่าแล้วผิวให้เป็นแบบนั้นอะ นั่นแหละคือก็อดซิลล่าผมอยากเริ่มทำอลิโอแบบจริงจัง ควรหาพ่อแม่พันธุ์ ก่อน หรือเริ่มจากต้นเล็กก่อน เริ่มจากพ่อแม่พันธุ์ก่อนต้องบอกว่าอยู่ที่ว่า มีทุน อย่างแรกจะหาพ่อแม่พันธุ์หนึ่งเลยคือต้องมีทุน สองมีทุนแล้วหาพ่อแม่พันธุ์อะ ไม่ได้หากันง่ายๆนะ เพราะว่า ด้วยราคาที่สูง ด้วยจำนวนคนที่จะมีขายน้อยการเข้าถึงของ น้อย ถ้าหาง่าย ก็จะมีปริมาณไม้ในตลาดเยอะ แต่ทุกวันนี้ผมทำไม้มาผมยัง คือผมเองยังหาของไม่ค่อยได้เลยขนาดผมซื้อทุกราคานะ ในราคาที่สมเหตุสมผลนะบางทีก็ซื้อแพง แล้วน้อยคนที่จะขายอ่ะ การเข้าถึงของนี่สำคัญ เพราะว่าไม้มันกว่าจะได้เป็นพ่อแม่พันธุ์มันใช้เวลา 7-8 ปีอ่ะ เนี่ย 6-7 ปีอ่ะแล้วถามว่า 6-7 ปีอ่ะ ต้อง คนที่ทำไม้ ได้มา 6-7 ปีแปลว่าคุณต้องเลี้ยงไม้มานานแล้วนะ ถูกปะ <coughs> มันไม่เหมือนไม้ชนิดอื่นที่แบบ ซื้อไซส์เล็กมา เลี้ยงปีหนึ่งออกดอก แล้วทำลูกได้ ปีหน้าพร้อมขายในไซส์ เท่าแบบที่เราซื้อมา มันต่างกันนะ เอาว่าต้นเล็กยังหายากเลยครับตัวสวยๆอ่ะ